ก็ไม่ได้ระแวงอะไรเขาก็เป็นพี่น้องเราอะไรเงี้ย
ค่ะๆ
บอกว่าเขาเมา
อืม
พอเอาน้ำไปส่งให้เขาที่ห้องเขาก็ดึงตัวไว้แล้วก็มา กอดรัดเราอะไรนะคะ
เขาล่วงเกิน
ใช่ค่ะ เขาไม่ยอมหยุดแค่ตรงนั้นก็มาดักหน้าโรงงานทุกวัน
อืม
แล้วแม่ของผู้ชายเขาว่าไงบ้างคะ
พอเขารู้เขาก็ด่าเราเลยค่ะเขาบอกว่า หนูเป็นคนแต่งตัวแบบเนี้ยค่ะ
เขาก็เลยคิดว่าการที่หนูแต่งตัวแบบนี้นั่นแหละ คือหนูผิด
ใช่ค่ะ
ค่ะได้มาเจอกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวแล้ว
ค่ะ
มีอะไรอยากคุยอยากเล่าให้ฟังบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะอยากคุยเรื่อง ของหนูกับระหว่างหนูกับพี่ชายค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นลูกของป้า
อืม
ก็ ลูกชายป้าคนโตค่ะ
ค่ะ
เขาเพิ่งออกจากคุกมา
อืม
แล้วก็มาจัดงานเลี้ยง
รับขวัญกันหน่อยประมาณนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เขาก็สังสรรค์กันปกติแต่ตัวหนูไม่ได้กินนะคะ
ค่ะ
พอถึงเวลาจะกลับบ้าน
อืม
ลูกชายคนเล็กเขาไม่ให้กลับ
อืม
ดึงเวลาถึงประมาณเที่ยงคืนค่ะ
ค่ะ
เขาก็ไปส่ง
ในตอนนั้นเองจริง ๆ แล้ว ถ้าเราจะกลับบ้านเราจะกลับยังไงล่ะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องพึ่งพาเขาสมมุติ
นั่งแท็กซี่ค่ะ
อ๋อ แต่ก็อาจจะเห็นว่าดึกแล้ว
ค่ะก็ไม่ได้ระแวงอะไรก็ คือว่าเขาก็เป็นพี่น้องเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้เขา บอกว่าเขาเมา
ๆ อืม
แล้วก็ขอนอนอยู่กับเราแต่หนูไม่ให้นอน เพราะว่าหนูอยู่คนเดียว
อืม ค่ะ
เขาก็ พูดเหตุผลว่า เขาทะเลาะกับแฟน
อืม
แล้ว เขากลับไม่ได้
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่างั้น พี่นอนโรงแรมก็ได้
อืม
ค่ะก็เขาก็ไปเปิดโรงแรมปกติ
ค่ะ
ค่ะเขาก็ให้หนูไปซื้อน้ำให้เขา
อืม
ค่ะแล้วเขาก็พอเอาน้ำไปส่งให้เขาที่ห้อง
ค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็ดึงตัวเราไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
ในตอนนั้นเองจริง ๆ แล้ว ความสัมพันธ์ของเราก่อนหน้าเนี้ย ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช่ค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
สนิทกันไหมคะ?
ไม่สนิทค่ะแต่ว่าแบบ
อืม
อย่างเวลา แม่หนู
ค่ะ
ค่ะเวลาแบบจะไปกลับบ้านทีอย่างเงี้ยก็คือจ้างเขาขับรถไป
ก็จริง ๆ ต้องเรียกว่าก็รู้จักกันนะคือก็เป็นญาติอะ
ค่ะ
ในที่สุดก็คือญาติกัน
ค่ะเป็นญาติค่ะ
ตอนที่หนูเอาน้ำกลับขึ้นไปคืนที่ห้อง แปลว่าเขาก็ดึงตัวหนูไว้
ค่ะ ค่ะ ดึงตัวไว้
อืม ค่ะ
เขาก็ดึงตัวไว้แล้วก็มา กอดรัดเราอะไรนะคะ
อืมค่ะเขาล่วงเกิน
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเขามีครอบครัวอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะมีครอบครัวแล้ว มีครอบครัวมีลูกแล้วค่ะ
อืม ค่ะ แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ ตอนเช้า
ตอนเช้าก็คือหนูก็กลับมาปกติแต่คือเขา ไม่ยอมหยุดแค่ตรงนั้นคือเขาบอกว่าที่ทำไม่ได้เมา
อืม
เขาพูดกับหนูว่าเขาไม่ได้เมา
ค่ะ
เขาอยากทำอยู่แล้ว
ไม่ดูสิมันไม่ได้ช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเนอะ
คือหนูอยากให้มันจบแค่ตรงนั้นเพราะหนู รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วครอบครัวเขาเป็นคนยังไง
เขาเป็นคนยังไงล่ะคะเล่าได้ไหม
เขาเป็นคนเจ้าชู้ค่ะเขาก็มีเมียอยู่แล้วแต่คือแบบ เขาก็มีเล็กมีน้อยตลอด
คำว่าเขาไม่ยอมจบ อะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นคะ
ใช่ค่ะ หนูทำงานค่ะแล้วก็เลิกงาน
อืม
เขาก็ขับรถตาม
อืม
โดยที่หนูไม่รู้ตัวแล้วก็ จังหวะหนูรับสายน้องสาวน้องสาวโทรมาพอดี
อืม
เขาก็แบบเดินมาปรี่เข้ามาเลยแล้วก็มากระชากโทรศัพท์ แล้วพูดว่ามึงคุยกับใคร
อืม แสดงว่าเขามีอาการหึงหวง
คือเขามาหึงหวงตรงที่ว่าหนูมีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อหนูก็มีแฟนอยู่แล้ว
ตัวหนูก็มีแฟนอยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เขาก็ไปอาละวาดแฟน
เหรอคะ
ไปแบบ เหมือนเราหลับอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาถ่ายรูป ของเราไปให้แฟนเรา
เพื่อการแบล็กเมล์เลยสิ
ค่ะ
อืม ที่บ้านไม่มีใครรู้เรื่องนี้
ไม่มีใครรู้ค่ะแล้วก็
ค่ะ
มาจนถึงที่พีคสุดหนูกินยาฆ่าตัวตายค่ะ
โอ้โฮ
เพราะไม่ไหว
ตอนนั้นเขาทำอะไรคะน้องถึงได้แบบถึงขั้นแบบกดดันถึงขั้นจะกินยาฆ่าตัวตาย
ตอนนั้นเขาตามค่ะตามจนแบบ เราไม่มี คำว่าเป็นตัวตัวเลย
ค่ะ
คือเลิกงานปุ๊บโทรจิกเลิกงานปุ๊บโทรจิก เราไม่รับสายเขาก็ ด่าเรา ว่าเราแบบไปมีอะไรกับคนนู้นคนนี้ค่ะ คือมาดักหน้าโรงงานทุกวัน
อืม ทำไมถึงรู้สึก
สิ่งที่เขาข่มขู่ตรงนั้นคือเขาต้องการอะไร
อืม
คือเขาต้องการให้หนูอยู่กับเขา แล้วหนูก็พูดว่า ในเมื่อคุณก็มีคนของคุณอยู่แล้วมันก็อยู่กันด้วยกันไม่ได้
อืม
แล้วอีกอย่างก็คือเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
จนเขาทนไม่ไหว ในวันที่หนูกินยา
ค่ะ
เขาก็ไปปลุกแม่หนูประมาณสัก ตี 2ได้ค่ะ
เขาปลุกแม่หนูเพื่อจะบอกว่าหนูฆ่าตัวตายเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาได้เล่าไหมคะว่าสิ่งที่เขาทำกับเราคืออะไรบ้าง
เขาพูดกับแม่ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาพูดไม่หมด
ค่ะ
เขาพูดกับแม่ว่า แบบว่าชอบเรารักเรา
ค่ะ
แต่ก็ อยากมีทั้งสองคน
อืม
คืออยากมีหนูด้วยแล้วก็ภรรยาเขาด้วย
ค่ะหนูเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณแม่ฟังไหมคะ
เล่าค่ะ
อืม
แล้วแม่พูดมาคำหนึ่งว่า คิดว่าให้หมามันกิน พ่อแม่รู้นิสัยผู้ชายคนนี้ดีค่ะเพราะแม่เลี้ยงเขามา
คุณแม่เลี้ยงมาด้วยซ้ำนะดูสิ
ใช่ค่ะ
แต่ตรงนั้นมันเหมือนกับหนูไม่มีที่พึ่งเลยนะ
ไม่มีเลยค่ะ
และหนูถูกรังแกอยู่นะคะ
ใช่
แล้วพอเขารู้ว่าหนูกินยาเพราะเขาเนี่ยเขามีสำนึกผิดหรือว่าแบบ
อืม
ถอยออกไปหรือแบบทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม
ไม่ถอย ไม่ถอยค่ะ ไม่ถอยแล้วก็ยิ่งหนักกว่าเดิม
อืม
เพราะว่า แม่หนู จะเป็นรองแม่เขามาโดยตลอด
ตอนนั้นมีใครที่พอจะเป็นผู้ช่วยได้ไหมอะคะคำว่าเป็นผู้ช่วยเช่นปรึกษาใครไหมว่าเราจะสามารถทำอะไรยังไงได้บ้าง
ไม่ได้เลย
แล้วแม่ของผู้ชายเขาว่าไงบ้างคะ
พอเขารู้เขาก็ด่าเราเลยค่ะ
มาด่าเราทำไมล่ะคะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า ด้วยความที่หนูเป็นคนแต่งตัว
แล้วเรื่องของการแต่งตัวมันจะไปเกี่ยวอะไรกับการที่แบบ
อืม
เขาบอกว่าหนู
ผู้ชายคนนั้นจะมายุ่งกับหนู
เป็นคนแต่งตัวแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ที่วันนี้ที่หนูแต่งมาก็คือ อยากให้คน ไม่อยากให้คนมองที่การแต่งตัว
เขาก็เลยคิดว่าการที่หนูแต่งตัวแบบนี้นั่นแหละคือหนูผิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยทุกอย่างกลายเป็นความผิดหมด
ใช่ค่ะ
ช่วงเวลาตอนที่น้องส่งเรื่องราวเข้ามาในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวตอนนั้นหนูตั้งใจจะบอกหรือตั้งใจจะถามอะไรคะ
ตั้งใจแบบ จะปรึกษาใครสักคนค่ะ เราผิดเหรอที่เราแต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม พี่ไม่มองเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลในการแต่งตัวแต่พี่แค่รู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยเวลาที่การที่เขาจะตัดสินเราจากสิ่งที่เราแต่งตัวแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างจากนี้เรามันเป็นเรื่องของความผิด มันเป็นความขัดแย้งข้อหนึ่งที่เกิดขึ้นเสมอนะคะเมื่อไหร่ก็ตามเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตเราทุกคนจะโทษมาว่าก็เธอแต่งตัวแบบนี้ แต่ถ้าเกิดมองย้อนอีกทีหนึ่งวันนี้คนที่เป็นผู้ถูกกระทำ บางคนก็แต่งตัวมิดชิด เขาถึงได้มีข้อขัดแย้งกันเสมอว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราจะมาโทษคนที่ถูก เป็นเหยื่อ เพียงเพราะเขาแสดงสิทธิส่วนบุคคลในการที่จะทำอะไรกับร่างกายของเขาเนี่ยนะ เพราะนั้นพี่ไม่นับเรื่องผิดไม่ผิด พี่นับเรื่องของความเหมาะไม่เหมาะ และอันตรายที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้อันนี้คือส่วนหนึ่ง เพียงแต่ถ้ามุมหนึ่งพี่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีทางออกให้กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งถูกทำร้ายมาโดยตลอด
แต่มาถึงตรงหนึ่งณจุดนี้เนาะมันก็คือสิ่งที่เราโดนถูกทำร้ายแบบนั้นเนี่ย
อืม
โอเคจะหาเหตุผลว่าด้วยอะไรก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ น้องได้รับการดูแลยังไงบ้าง
ไม่ได้รับค่ะ
ครอบครัวก็ปกป้องไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ แม่บอกให้หนีค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหนีไปไหนอะคะ
หนีไปอยู่กับเพื่อนค่ะ
คือถ้าไม่ให้ผู้ชายคนนั้นตามเจอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาตามไปอีกไหมคะ
ตามค่ะ
เขาตามไปจนเจอเราอีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไปข่มขู่เราเหมือนเดิมอีก
ใช่
ตอนนี้ในบ้านนอกเหนือจากแม่ไม่มีใครแล้วเลย
ไม่มีค่ะ
ค่ะ แล้วสิ่งที่หนูตัดสินใจกับชีวิตของหนูตอนนี้คือ
หนูก็เดินออกมาค่ะ
อืม
เดินออกมาเพราะว่าเสียทุกอย่างแล้ว
ภรรยาของผู้ชายคนนั้นเขารู้ไหมคะว่าสามีเขามาทำแบบนี้กับเรา
รู้ค่ะ
รู้ด้วย ใครบอกเขาอ่ะ
พี่สะใภ้เขาค่ะที่ตัวพี่เขาเป็นคนบอก
ค่ะ แล้วภรรยาเขาทำยังไงคะ
ก็ ด่าแม่เรา
อืมด่าแม่เรา
ใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนั้นถูกต้องไปหมดในสายตาของทุกคนเหรอ
ใช่ค่ะเราหนูกับแม่แล้วก็น้อง โดนห้ามเข้าบ้าน คือเขาปลูกบ้านติดกัน
อืม
แล้วทางผ่านเข้าก็คือต้องผ่านบ้านป้า เขาก็เลยไม่ให้เข้า
อืม
แล้วตอนนี้คุณแม่ทำยังไงอะคะ
เช่า ร้านขายของค่ะแล้วก็นอนที่ร้านขายของ
หนูเคยคิดจะลุกขึ้นมาสู้เพื่อที่จะอธิบายสิ่งที่หนูเจอไหมคะ
เคยค่ะแต่ทำไปแล้วมัน เราโดนอยู่คนเดียว โดนหนักมากจน ไม่ไหว
พี่ไม่แน่ใจว่าคำว่าเคยทำได้ลองทำหรือยัง
ทำแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่มีใครฟัง
ใช่ค่ะ
มาถึงวันนี้แล้วน้องใช้ชีวิตยังไงคะกับครอบครัวของน้องกับคุณแม่กับพี่น้อง
ก็ หนูก็มาเช่าห้องอยู่ต่างหากแล้วก็ น้องก็อยู่ต่างหากแม่ก็อยู่ต่างหาก
แล้วผู้ชายคนนั้นยังตามมาไหมคะ
ยังค่ะยังตาม
แจ้งตำรวจได้ไหมไม่รู้พี่ถามโง่ๆเลย
แม่เขาบอกว่าไม่อยากให้ไปยุ่งแล้วแต่คือเขาไปหาแม่ค่ะ
แล้วเขามาหาแม่คือมาหาแม่เรา
ใช่ค่ะ
แล้วเขามาพูดว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าเขายังเป็นห่วง ยังอยาก ที่จะแบบใช้ชีวิตอยู่กับเรา
รักกันไม่ทำร้ายกันเนาะนี่เขาทำร้ายขนาดนี้แล้วแล้วจะบอกว่าเป็นห่วง
น้อง แน่ใจใช่ไหมว่าน้องไม่ได้รู้สึกอะไรกับผู้ชายคนนี้
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
โอเคเรื่องที่พี่รู้สึกว่า ถ้าเราไปรู้สึกอะไรเนี่ยอันตรายมากเพราะเราจะลำบากมากแต่ถ้าไม่รู้สึกอะไรณตอนนี้คือต้องการหนีไปให้ไกลจากชีวิตเขาอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็ว่าก็ ไม่รู้สิคะบางทีนะเวลาที่คนเหล่านี้มา
อืม
เหมือนจะมาคุกคามชีวิตเราอ่ะ พี่ว่าในที่สุดถึงที่สุดแล้วนะก็เอาดีทำอะไรได้ไม่อ่ะก็เราไม่สักอย่างหนึ่ง
อืม
เขาทำได้ค่ะ
เขาจะทำอะไรคะที่เลวร้ายที่สุดที่หนูกลัวคือเขาจะทำอะไร
บีบให้แม่ขายบ้าน
โอเคแล้วแม่ขายไหมคะ
คือแม่ไม่อยากขายเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นเงินเก็บของเขาที่เขาทำงานมา
ก็มันเป็นสิทธิ์ของเราอ่ะจะบีบด้วยเรื่องอะไรคะ
เขา ไม่ให้เราเข้าไปอยู่บ้าน คือเราก็ต้องออกมาอยู่ข้างนอก
ไม่ให้เราเข้าไปอยู่บ้านเพราะเพียงแค่ว่าเราต้องเดินผ่านหน้าบ้านเขาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราเดินผ่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่แม่บอกรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนร้าย
สิ่งที่พี่กำลังจะพูดก็คือ
มันจะกลายเป็นแบบว่าคนดีกลายเป็นต้องเป็นแบบต้องยอมทุกอย่างพี่รู้สึกว่ามันคือพี่เข้าใจนะว่ามันน่ากลัวสังคมสมัยนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้คนที่น่ากลัวก็น่ากลัวแต่พี่รู้สึกว่าถ้าเกิดคนดีทุกคนปกป้องตัวเองไม่ได้
ใช่ อ๋อ ค่ะ การที่เราพยายามจะบอกให้ตำรวจไหมหรืออะไรไหมเนี่ยไม่ใช่อยากจะให้ไปยุ่งกับเขา แต่นี่คือการทำเพื่อการปกป้องเรา
ป้องกันตัวเองค่ะไม่ได้ไปยุ่งกับเขา
ลองคิดดูนะถ้าคนทั้งโลกนะคนดีถูกทำร้ายแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะคนดีอยู่ตรงไหนในโลกอะคะ ใช่ป่ะเพียงเพราะคนดีกลัวกับการปกป้องตัวเองเหรอ
บางทีการที่น้องบอกว่าน้องโดนทุกอย่างต้องสูญเสียหมดทุกอย่าง
อืม
มันเป็นเพราะว่าเรากลัว แล้วเรายอมหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะคะ
คือตัวหนูไม่ได้ยอม
พี่ตั้งข้อสังเกต
อืม
แม่เป็นคนให้ยอม
เข้าใจเข้าใจ
อืม
คือแม่ไงก็ห่วงสวัสดิภาพของเราแต่หนูก็อย่าลืมนะหนูก็เป็นคนที่เติบโตขึ้นแล้วนะคะใช่ปะวันนี้มันหามีวิธีตั้งเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
มี call center เรื่องของการแบบกระทรวงพัฒนาสังคมมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ไม่อยากให้รู้สึกว่าความกลัวเหล่านั้นทำให้เราไม่กล้าจะเรียกร้องความถูกต้องให้กับชีวิตตัวเอง ไม่ได้ต้องการไปทำร้ายใคร แค่ขอมีที่ยืน ไม่ใช่ว่าฉันต้องวิ่งหัวซุกหัวซุนเหมือนฉันเป็นคนผิด
คือเมื่อเวลามาถึงจุดแบบนี้นะคะพี่ว่ามันมีอยู่สองอย่างเองทางเลือกไม่สู้ก็หนี
ค่ะ
แต่ถ้าสู้ก็ต้องสู้ให้สุดหรือถ้าหนีก็หนีไปให้พ้นน่ะ
อืม
คือถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ยสังคมตรงนี้หรือชีวิตตรงนี้เราอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วเพราะมันเต็มไปด้วยคนนิสัยไม่ดีเต็มไปหมดเนี่ย
ค่ะ
พี่ก็จะยุไปเลยว่าก็ขายไปเลยบ้านเพราะเราก็จะได้เงินแล้วก็ไปหาที่อยู่ไป
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปจากตรงนี้ไปเลยให้มันพ้นๆกันไปอันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่ง
ค่ะ
หรือถ้าจะสู้จะบอกว่าฉันจะยังอยู่ที่บ้านตรงนี้ ก็ต้องหาวิธีสู้จะตำรวจจะอะไรหรืออะไรก็ตามแต่พี่ว่ามีทางเลือกแค่สองทางแต่พี่ไม่อยากให้น้องหรือคุณแม่ของน้องรู้สึกแต่ว่าเราก็ต้องยอมยอมยอมไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็จะรังแกเราแบบไม่ยอมหยุดสักทีนึง
ใช่ค่ะ
ถ้าฉันอยู่บ้านตรงนั้นไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าคืออะไรจะทำอะไร
อืม
ก็เรียกตำรวจสิเพราะนี่บ้านฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เข้าใจนะว่ามันยากเนาะแต่ว่า
ค่ะ
มันเหมือนเราต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ
ใช่ เพราะหนูหนียังไงอะพี่ว่าหนีในโลกนี้ไม่พ้นหรอก
คือแบบ
อืม
แม่เป็นคนยอมพี่สาวเขามาโดยตลอดค่ะ
ค่ะ
แม่บอกว่า ป้ากับพ่อของเขา เป็นพี่น้องกันเหมือนกัน แล้ว
ก็คือเป็นพี่น้องในบ้านเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นพี่น้องเหมือนกันแล้วก็มาได้กัน
อ๋อเรื่องของเขาค่ะ
ค่ะ
เพราะต่อให้เธอไม่ใช่พี่น้องของฉันก็จริงแต่ให้เลือกเป็นแฟนก็ไม่เห็นจะเพราะเขาไม่ได้เป็นคน
ไม่เอาค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นญาติหรือไม่เป็นญาติเราไม่เอาเขาต่างหาก
ดีขนาดนั้นนะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือเข้าใจนะคะว่าเรามักจะพูดกันเสมอว่าครอบครัวคือที่ปลอดภัยแต่ต้องยอมรับค่ะว่าไม่ใช่ทุกคน
ใช่ค่ะ
บางบ้านครอบครัวอาจจะเป็นที่ที่อันตรายที่สุดก็ได้
ใช่ค่ะ
เพียงแค่นิดเดียวพี่แค่อยากให้เราปกป้องตัวเองเป็นเข้าใจว่าแม่จะยอมเขาทุกอย่างแต่อย่าลืมว่าหนูก็โตพอที่หนูจะเลือกทางของหนูด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ทำไมหนูต้องถูกผู้ชายแย่ๆคนหนึ่งทำร้ายชีวิตขนาดนี้ บางทีอาจจะต้องหาข้อมูล วันนี้เขายังบอกว่าคนไทยเรารู้เรื่องกฎหมายน้อยไปหน่อย แต่วันนี้ข้อมูลต่างๆนานามันก็มีให้เราลองหานะไม่ได้เอาไปทำร้ายใครแต่กฎหมายได้ปกป้องตัวเราถ้าแจ้งตำรวจแจ้งอะไรได้บ้าง และถ้าเกิดว่ามันมีหลักฐานที่แท้จริงมันมีคำสั่งประเภทที่ห้ามเข้าใกล้เราในระยะกี่เมตรกี่เมตรด้วยซ้ำ มันจะทำให้หนูปลอดภัยมากขึ้นแต่อันหนึ่งเหมือนกันอย่างที่พี่ฉอดบอกถ้าขายบ้านแล้วดูห่างจากครอบครัวนี้พี่ก็ขายว่ะได้เงินด้วย
ถ้าต้องไปทนอยู่นะแล้วก็ต้องเจอกันไปนะ
อืม
ขายบ้านแล้วเอาเงินไปซื้อบ้าน คือเข้าใจค่ะที่น้องบอกเมื่อกี้ว่านี่มันเป็นบ้านที่แม่เก็บเงินมาแต่ขายแล้วเราก็ได้เงินคืนมาไงคะ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ไปหาบ้านอื่นที่อยู่ใหม่ที่มันห่างไกลจากตรงนี้ก็ได้อย่าง
ทำเลน่าสนใจ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ดีกว่าอยู่ใกล้ๆคนที่แบบอะไรอะ ทำไมถึงแบบยกผู้ชายแย่ๆคนหนึ่งแล้วทุกคนไม่กล้าแตะอะไรเขา
คือทั้งน้องและคุณแม่ต้องเข้าใจความจริงอันหนึ่งว่าเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลยถ้าเรายังอยู่เฉยๆ
อืม
แบบนี้อะค่ะงั้นน้องก็จะอยู่กับปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
แล้วพี่เห็นหนูว่าพี่รู้สึกว่าหนูเศร้าอะ หนูเศร้าหมองหนูดูแบบ
ใช่ไม่มีความสุขอะอืม
สุขภาพจิตหนูดูแย่ จากสิ่งที่หนูโดนกระทำมา
ค่ะ
พี่ก็ไม่อยากให้หนูต้องจมอยู่กับ เนี่ยน้ำตายังไหลอยู่เลยอะพี่ไม่อยากให้หนูต้องจมอยู่กับความรู้สึกแบบนี้ไปตลอดชีวิตหนูเป็นคนถูกทำร้ายนะคะหนูเป็นคนถูกกระทำ
อืม ค่ะ
แต่หนูไม่ควรจะต้องจมอยู่กับสิ่งแบบนี้
อืม
คนที่เขาควรจะอายคือคนทำหนู หนูไม่ควรอายใครหนูไม่ได้ผิดอะไรถูกปะ
ค่ะ
เป็นถึงแม้ว่า จะมีคนพยายามจะพูดให้หนูผิด ก็แต่งตัวแบบนี้สิเพราะอย่างนี้เพราะอย่างนั้นน่ะสิ
อืม
ไม่ใช่สิ เราก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่เราก็มีคนแต่งตัวอีกตั้งมากมายที่เขาก็ไม่โดนอะไรไงเพราะเขาชีวิตเขาไม่ได้อยู่กับคนเลวๆไงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแต่งตัวหรือแม้แต่อย่างที่พี่อ้อยว่ามีคนที่แต่งตัวแบบมิดชิดแต่โดนก็มี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแต่งตัวเรื่องเดียวเพียงแต่ว่าวันนี้
ค่ะ
เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราไปแก้อะไรในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วไม่ได้
อืม
ในที่สุดชีวิตหนูก็ต้องเดินหน้าต่อไป
นะคะวันนี้อาจจะเข้าใจแหละว่าน้องอยากหาใครสักคนหนึ่งรับฟังตอนนี้พี่อ้อยพี่ฉอดรับฟังหนูแล้วและเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวตอนนี้ก็รับฟังสิ่งที่หนูเจอเพียงแต่แค่นิดเดียวไม่มีใครป้องกันตัวเราได้เท่ากับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการคุกคามของผู้ชายแย่ๆคนหนึ่งหรือแม้แต่เป็นบทเรียนในครั้งต่อไป เอาจริงๆอ่ะดูทรงไม่ยากหรอกคนที่เราไว้ใจอาจจะร้ายที่สุดก็ได้หลายคนถูกคนในครอบครัวล่วงเกินถูกคนในครอบครัวทำร้ายเพราะคิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันไม่น่า
ค่ะ
แต่มันโหมันมีหลายอย่างมากค่ะวันนี้เราดูกันยากเหลือเกิน
ถ้าถามว่าวันนั้นหนูพลาดอะไร หนูไม่ได้พลาดแต่เรื่องแค่เรื่องแต่งตัวแต่หนูพลาดที่หนูไว้ใจ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เขามากไปหน่อยเนาะก็เลยเราก็เลยไม่ทันได้ป้องกันตัวเอง
หนูไว้ใจหนูไม่คิดว่าเขาจะทำ
นั่นแหละ
นะ
อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนที่สอนเราต่อไปว่าเฮ้ยต่อไปข้างหน้าเราจะไม่ไว้ใจใครแบบนี้อีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่เข้าใจหมดเลยว่า มันต้องยากมากๆแหละในพี่ไม่ได้อยู่ในจุดของน้องเนาะแต่พี่รู้ว่าน้องต้องยากมากเพียงแต่ว่า
ใช่ ค่ะ
พี่อยากให้น้องหลุดพ้นจาก2จุดค่ะจุดหนึ่งคือเอาร่างกายเอาตัวเราออกมาให้ไกลจากคนที่ทำร้ายเรา
ค่ะ
กับจุดที่2คือเอาจิตใจออกมาจากสิ่งที่เราเคยโดนทำร้ายให้ได้
อืม
นะหนูต้องมั่นใจในตัวเองว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
ค่ะ
นะคะแล้วน้องก็ยังมีคุณค่าครบถ้วนอยู่ในตัวเองหนูเป็นคนดี
อืม
สิ่งที่เขาทำอะไรก็ตามกับเรานั้นไปมันคือการกระทำของคนเลวๆคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งในที่สุดแล้ว เราก็คงต้องเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วเอาจิตใจของเราหลุดออกมาจากตรงนั้นให้ได้
ค่ะ
ไม่งั้นหนูต้องเศร้าแล้วหนูต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเนาะ
ค่ะ
เราปล่อยให้เขาทำร้ายมาครั้งหนึ่งละ ต้องไม่ปล่อยให้เขาตามมาทำร้ายเราไปอีก ไม่ว่าด้วยร่างกายหรือจิตใจ
อยากให้น้องแข็งแรงก่อนเพราะตอนนี้คนที่อ่อนแอมากกว่าหนูคือแม่
ใช่ค่ะ
และถ้าเกิดหนูยิ่งเป็นคนที่อ่อนแอ พอแม่พูดอะไรปั๊บก็เลยกลายเป็นคนที่อ่อนแอจนกระทั่งถูกย่ำยีไปเรื่อยๆนะคะอย่างที่บอกหนูโตพอแล้วที่หนูจะเลือกและอาจจะเป็นคนที่ประคองหัวใจแม่ด้วยซ้ำ
ค่ะ
หนูอาจจะต้องค่อยๆคุยกับคุณแม่นะคะให้คุณแม่ค่อยๆเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราไปกันเถอะแม่อยู่ไม่ไหวแล้วหรือเราจะสู้กันยังไงดีหรือใดๆ
อืม ค่ะ
ก็คิดจะกลับทางต่างจังหวัดของอยู่แล้วค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
อืม นะคะ
ค่ะ
ค่ะ